สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกหกล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุกหกล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น Dyna หนึ่งร้อยแรงม้าครับ รหัสคัสซี บี ยู สามสิบ รหัสเครื่องยนต์ สิบสาม บี หนึ่งร้อยแรงม้าครับ รถห้างแท้ครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ ครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์คัสซีสวยเดิมตลอดเส้นครับ ช่วงล่างดีครับ รถขับใช้งานปกติ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุกหกล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ